โอ้เธอสี่ทุ่มแล้วจ้าเธอนี่ค่ะ กินอยู่ที่ร้านเกฮาวคาเฟ่นะจ๊ะเพิ่งเริ่มกินจ้ะเธอจ๋านี่ขนมปังกินกับ นี่จ้ะเธอเนยจ้ะเธอจ๋าและนี่ค่ะ ของกินเล่นนะจ๊ะปีกไก่ทอดแล้วก็ปลาหมึกทอดจ้าเธอ นี่เธอหอมน่ากินมาก ฉันพูดเลยนะจ๊ะเธอ แล้วเราต้องบีบมะนาวใส่นี่จ้ะเธอ นี่เธอ บีบมะนาวเข้าไปก่อน เอ๊ะแต่ทำไมบีบแล้วไม่กิน แต่นี่ค่ะกินปีกไก่แช่น้ำปลาทอดก่อนเธอ อ่ะอร่อยมากเธอ แล้วนี่ก็คือปลาหมึกนะเธอนะปลาหมึกแล้วกินกับแบบว่าซอสอ่ะบีบมะนาวอีกแล้ว เธอจ๋าลูกช่างบีบจริงๆนะจ๊ะเธอบีบมะนาวใส่พริกน้ำปลาแล้วก็กินกับอันนี้จ้าข้าวผัดเบคอนฉันบอกแล้วว่าร้านนี้คือข้าวผัดเบคอนคือในตำนานอร่อยที่สุด ร้านนี้คืออร่อยมากเธอเกฮาวคาเฟ่เธอ ฉันแบบกินตลอดนะเธอ แล้วนี่ตามด้วยเบคอนทอดจ้ะเธอ กินเข้าไปเลย แล้วอันนี้ก็เป็นแบบว่าปลาแซลมอน เธอแช่น้ำปลานะจ๊ะ และอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะหมูสับเธอ ที่นี่คือเขาขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยจ้ะเธอ เธอใครที่เคยเห็นฉันกินก็บอกเลยนะจ๊ะว่ากินเดิมๆจ้ะแต่อันนี้คือ ต้มยำจ้ะเธอแต่แยกเส้นจ้ะเธอจ๋าแล้วก็เขาก็ใส่ไข่เข้าไปด้วยฉันก็งงว่าต้มยำใส่ไข่ แต่อันนี้คือ สปาเกตตี้ปลาสลิดจ้ะเธอจ๋าปลาสลิดแต่ไม่รู้ว่าบางบ่อหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็เป็นอะไรอะลูกชิ้นเธอ ลูกชิ้นเป็นยำลูกชิ้นหมูเธอ อันนี้ก็เป็นอะไรอีกตือเธอพูดอะไรอยู่จ๊ะอันนี้ก๋วยเตี๋ยวคั่วเธอก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เธอ อันนี้ก็เป็นอะไรนะเธอ เออฉันจำไม่ได้แล้วอะสปาเกตตี้ปลาสลิดกับสปาเกตตี้ทะเลเธอฉันสั่งเยอะมาก ฉันไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว สั่งเยอะเกิน แต่มันอร่อยนะมากเธอเส้นที่นี่เขาตึกตึกตึกนะเธอเป็น al dente นะจ๊ะเธอ กินเข้าไปซูดเธอดูสิ นี่อร่อยมากเธอรสชาติแบบว่าเหมือนผัดฉ่าเธอ แต่มันอร่อยมากเธอ วันนี้ฉันกินแบบมหกรรมการกินนะเธอ ไม่รู้ว่าฉันไปหิวมาจากไหน แต่ฉันก็จะกินข้าวผัดเบคอนเธอดูสิเอ้ยผู้ชายเสื้อขาวใครเนาะเธออุ้ย ฉันก็กินนี่จ้ะเธอก๋วยเตี๋ยวห่อของฉันตามไป แต่เธอผู้ชายเสื้อขาวใครอ่ะมาอยู่ข้างๆฉันเนี่ยฉันไม่อยากพูดเลย เอ๊ะจะกินเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือกินเส้นขาวดีเนาะ อ่ะห่อกันละกัน แต่วันนี้แน่ๆคือ ไม่ห่อผู้ชายเสื้อขาวกลับบ้านแน่จ้ะ เธอ คำนี้กินไปอร่อยนะจ๊ะเธอบอกเลยนะจ๊ะร้านเขาตกแต่งสวยงามเธอดูสินี่ร้านเขาบอกว่าสะพรึงมากเธออยู่ที่แบบว่ากรุ๊ปนะจ๊ะเธอ แล้วเจอกันอาอิงบ๊ายบาย